รุก
Channel.
ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ คลิกเข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็นำเกมการเล่นระหว่าง เอ ไอ กับผู้เล่นโอเคมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับ หมากสีแดงเป็น เอ ไอ นะครับ หมากสีขาวนั้นยังอยู่ยังอยู่กับผู้เล่นโอเคนะครับผม สำหรับในกระดานนี้เราจะได้พบกับรูปแบบการผูกหมากแล้วก็รูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มกันแบบไหนเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นโอเค เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ เลือกเดินเบี้ยหน้าเรือขึ้นมาเป็นตัวแรก เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยหน้าเม็ดครับ โอ้โห โดดม้ามาริมกระดานเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ขึ้นเม็ดขึ้นไปครับ อือหือ โดดม้ามานี่ครับ โอ้โห จะเล่นม้าขโมยหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ รับมือด้วยการใช้ขุนขึ้นไปผูกเบี้ยแผงหน้าไว้ครับ นะครับ ชวน เอ ไอ เล่นริมกระดานครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เปิดโครงไปบริเวณกลางกระดานนะครับ จะบุกเป็นม้าเทียมหรือเปล่าครับสำหรับ เอ ไอ กระดานนี้ จะผูกรูปแบบเป็นม้าเทียมหรือเปล่าครับ ครับ เดินโคนขึ้นมา เอ ไอ ก็เลือกเดินโคนขึ้นมาเช่นกันครับ เลือกเดินเม็ดครับ ผูกเบี้ยบริเวณแผงหน้าของตัวเองไว้นะครับ โอ้โห เอาครับ เราจะได้พบกับรูปแบบการผูกหมากในลักษณะไหนครับ เอ ไอ กินตัดเข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ เอ ไอ จะถอดหมากยังไงครับสำหรับ ผู้เล่นโอเคกระดานนี้ครับ เอาครับ สงสัยจะเป็นม้าเทียมมั้งครับ ในกระดานนี้ เอ ไอ เอ ไอ เดินโคนขึ้นไปผูกเลยครับ โอ้โห รูปแบบการผูกหมากค่อนข้างที่จะเหนียวครับ เอ ไอ เอาครับ โยกมาเล่นริมกระดานฝั่งขวาบ้างครับ ยันขึ้นมาครับ เบี้ย ครับ จังหวะนี้ผู้เล่น เอ่อ เอ ไอ นั้น ขึ้นเบี้ยไปครับ เลือกเดิน เออ เลือกเดินเม็ดขึ้นไปครับ ไม่รู้ว่าจะ ถอดหมากผู้เล่นโอเค ในลักษณะไหนครับ โอ้โห เลือกเดินโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้ครับ เอ ไอ เหนียวจริงๆครับเหนียวเหน็บครับผูกเกมกระดานนี้ นะครับเล่นเบี้ยสูงครับ เอ ไอ กินตัดเลยไหมครับ ยังไม่กินตัดครับเลือกเดินเรือตัวนี้ขึ้นมา กดขุนฝั่ง เอ ไอ ไว้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ เห็นอย่างนี้ กินตัด หงายเบี้ยเข้าไปลุกครับ ใช้โคนขึ้นมากินครับจังหวะนี้ นะครับ เอ ไอ จะใช้เม็ดทิ่มหรือเปล่าครับจังหวะนี้เม็ดทิ่มโคนหรือเปล่าครับ โดดม้ามา โอ้โห โคน ท้าลบเลยครับอย่างนี้ เอ ไอ ยังไม่เฉยๆครับเดินเรือมากด ขุนไว้ครับ ผู้เล่น PlayOK ต้องโยกเรือมาตำแหน่งนี้ครับ มาผูกโคนนะครับไม่รู้จะทำอะไรครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จะถอดหมากเข้าไปทำแต้ม เอ ไอ ได้ยังไงนะครับดูครับกระดานนี้ จะโชว์รูปแบบการถอดหมากแบบไหนให้เราได้รับชมนะครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK แล้วก็ เอ ไอ ในกระดานนี้นะครับโอ้โหกินตัดครับจังหวะนี้ บริเวณซ้ายของกระดานนั้นฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้น เหมือนจะได้เปรียบนะครับเอาครับ เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป ต้องแลกนะครับ เพราะว่าโคนนั้นถอยไม่ได้ เอ ไอ ใช้เบี้ยตัดขึ้นไปครับจังหวะนี้ แลกโคนได้เปล่าครับ โคน โอ้โหเลือกเดินมาช่องนี้ครับ มีเบี้ยตัวเองผูกไว้นะครับสวยงามมากครับจังหวะนี้ เอ ไอ ทำลายเลยครับ ปล่อยไว้อาจจะเป็นอุปสรรคได้ในอนาคตครับ สำหรับ โคนตัวนี้ เอ ไอ เลือกกินตัดไปเลย ทำลายหมากบริเวณกลางกระดานของผู้เล่น PlayOK นะครับ เดินเรือตัวนี้ขึ้นมา ตั้ง เอ ไอ เลือกเดินม้าตัวนี้ครับ จังหวะนี้ ต่อโคนครับ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ต่อก็ต่อครับผม เอ ไอ แรกเลยจังหวะนี้ ใช้เบี้ยกิน โอ้โหเอาละครับเริ่มมีการแลกกันชุลมุนวุ่นวายครับ โอ้โห ฝ่าย เอ ไอ เลือกเดินมาขึ้นไปทำลูกคาดครับจังหวะนี้ สงสัยผู้เล่น PlayOK นั้นลืมมองนะครับแต้มนี้โอ้โหพลาดเลยครับจังหวะนี้พลาดนิดเดียวเองนะครับ ทำไมครับ เอ ไอ เอ ไอ ก็โอ้โหโอกาสสวยขนาดนี้ก็เอาม้าไปแลกเรือครับ เอ ไอ เดินเรือตัวนี้มากดม้าครับ อือหือ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปกะแรกครับ โอ้โหแลกซะด้วยครับผู้เล่นโอเค จังหวะนี้แลกกัน เอาละครับ จะเป็นยังไงต่อครับ อนาคต เลือกเดินม้ามานี่ครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค โอ้เรือตัวนี้อาจจะเป็นปัญหาให้กับ ผู้เล่น พี โอ เค ได้นะครับ เราดูนะครับว่าเรือสามารถเข้าไปทำรุก ได้นะครับ เรือตัวนี้ ด้านหน้าของ ผู้เล่น พี โอ เค นั้นขุนนะครับ ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ อาจจะ เกิดปัญหาได้ครับ ดูว่า เอ ไอ จะถอดหมากเข้าไปยังไงครับตรงนี้ โอ้โห ใช้ เบี้ยขึ้นไปหงายครับ ไล่ม้า แสบจริงๆนะครับ ไล่เรือคืนครับสำหรับ เอ ไอ นี่นะครับ แต้มนี้ เอ ไอ ได้ทีก็ได้จังหวะก็เดินเรือเข้ามา ทำรุกนะครับ อือหือ แล้วเรือขนาบกันสองเส้นอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ดูว่าผู้เล่นโอเคนั้นจะถอดหมากยังไงครับ ในจังหวะนี้ โอ้ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ รุกจนได้เลยนะครับเนี่ย เรือสองตัวแล้วก็เบี้ยหงายนะครับ โอ้โห ตื้อ ตื้อรุกครับ เอ ไอ เลือกกินม้าตัวนี้ เอาละครับ โอ้โห เปิดทางเรือครับสำหรับผู้เล่น โอเค จะเอาเรือออกมาเล่นครับ ไม่รู้ว่าจะทันการหรือเปล่าครับ โอ้โห หลบเรือ หลบขุนมานี่ครับ โอ้โห เอ ไอ เลือกเดินเบี้ยหงายเข้าไป ล็อกไว้เลยครับจังหวะนี้ โอ้โห แล้วดูสิครับ ขุนไปไหนไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห สถานการณ์ จะแก้ไขไงครับจังหวะนี้ โอ้ เลือกหงายเบี้ยตัวนี้นะครับ อย่างนี้ก็ เอ ไอ ก็เข้าไปทำรุกจนนะครับ ด้วย เรือตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความสนุกสนานนะครับผม แล้วก็เราได้เห็นทริคต่างๆในการเข้าถอดแต้ม เข้าทำแต้มของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ผู้เล่นโอเคนะครับ สำหรับกระดานนี้ก็ เอ ไอ ก็ทำ รุกจนนะครับ สอดประสานการร่วมมือกันระหว่างเรือสองตัวนะครับ แล้วก็ เบี้ยหงายนะครับ ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเป็นช็อตหนึ่งที่เอาไว้น่าศึกษามากนะครับ ผมเอาไว้ปรับใช้ในการเล่นของพวกเราได้นะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์เกมแบบที่ดีๆแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราไว้รับชมกันนะครับผมแล้วก็เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับ แล้วก็เป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ที่เริ่มสนใจในการที่อยากจะเล่นหมากรุกไทยให้เก่งๆนะครับ แล้วก็อยากที่จะหาแนวทางพัฒนาฝีมือตัวเองให้เก่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมยิ่งเราเล่นกับ เอ ไอ ก็เหมือนกับเรายิ่งได้พัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ แล้วมนุษย์อย่างเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆรักแล้วก็ ชอบใน บันทึกหมากรุกเกมนี้นะครับ ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา เกมแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆไปนะครับผม สำหรับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.